สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับพี่ชัยกีต้าร์สดอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาสอน สำหรับมือใหม่นะครับ คนที่จะเล่นกีตาร์มือใหม่นั่นเองนะครับ วันนี้พี่ขอสอนคนที่หัดเล่นใหม่เลยนะ ตั้งแต่การจับ pick นะครับ ตั้งแต่ การใช้นิ้วแล้วก็ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้เลยนะครับในคลิปนี้นะ แต่ว่าคลิปสเกลนี่เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ไปต่อกับคลิปที่ พี่เคยทำไว้ที่ผ่านมานะครับ คนที่เริ่มเล่นใหม่ๆเนี่ยที่ไม่รู้อะไรเลยนะครับ เริ่มต้นเลยคือต้องหากีตาร์มาสักตัวหนึ่งก่อนนะครับ หากีตาร์มาสักตัวหนึ่งก่อน คราวนี้ จะเริ่มจับยังไงนะครับหนึ่งละ ต้องตั้งสาย เพราะว่า ใหม่ๆเลยนี่คือจะตั้งสายกันไม่เป็นนะครับ แล้วเราก็จะไม่รู้ว่าเราจะฝึกยังไงนะครับ เราจะไปจับยังไงเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะต้องมี guideline หรือคนบอกนะครับ ตอนแรกๆเพื่อมาบอกกันนิดนึงว่า มันจะต้องเริ่มต้นกันยังไงนะครับ อันนี้พี่จะแนะนำก่อนนะก็คือถ้าเรา ทุกคนต้องมีสมาร์ทโฟนอยู่แล้ว ไม่งั้นก็จะดูคลิปพี่ไม่ได้ถูกไหม ไปโหลดแอปที่มันเป็น tuner มานะครับ โหลดแอปที่เป็น tuner มานะครับ tuner กีตาร์นะครับ วิธีการตั้งสายนั่นเองนะครับ เวลาเราดีดเนี่ย เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างนะเนี่ย คือเวลาดีด เนี่ย tuner มันจะบอกว่าตรงหรือไม่ตรงนะครับ พี่จะบอกไปทีละสายนะครับ อันนี้เสียง E นะครับ เดี๋ยวพี่ทำให้มันเพี้ยนก่อนทำให้มันเพี้ยนก่อนนะครับ ทำให้มันเพี้ยนหมดเลยนะครับ ในสายกีตาร์ tuner พี่ยกตัวอย่าง tuner ของพี่เนี่ยกีตาร์บางตัวมันมีอยู่แล้ว บางท่านถ้ามี tuner ติดมากับ ตัวปิกอัพตรงเนี้ยก็จะดีหน่อยนึง เพราะว่า มันจะช่วยเราได้นะครับ ในการตั้งสายนั่นเองนะครับ หรือ ถ้าใครไม่มีเลยนะครับ หาไม่ได้ด้วย ไม่ถนัดนะครับ เอาละเอาตัวหลักก่อน ตัวหลักเลยก็คือ อย่างนี้ สายหนึ่งเนี่ยเป็นเสียง E นะ เดี๋ยวพี่จะทำไว้ตรงแถวๆเนี้ยแถวๆคลิปตรงเนี้ย พี่เอาโชว์ขึ้นให้ดูว่าสายไหนเสียงอะไรนะครับ นี่นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ สายหนึ่งเป็นเสียง E นะครับ ให้เราตั้งสายหนึ่งก่อน หรือถ้าเราจำเสียง E ไม่ได้ว่าเสียงยังไง ให้ตั้งขึ้นมาให้มันพอดีก่อน ประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเรามี tuner คนที่มี tuner นะ เปิดออกมา เห็นไหม เห็นไหมเขาไม่มี tuner นะ นี่พี่จะเอาให้ดูจะโชว์ให้ดูข้างๆอย่างนี้แล้วกันนะ เห็นไหม เห็นไหม จะขึ้นมาอย่างนี้ ให้เราบิดขึ้นมาจนให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ ให้มันโชว์เป็นเสียง E เลยนะ เนี่ยประมาณเนี้ย ให้มันโชว์เลย พอตรงแล้วเราก็หยุดไว้นะครับ ส่วนสายอื่นนะครับสาย2นี่เป็นเสียง B นะ เสียง B สาย2เนี่ยเสียง B สาย3นี่เป็นเสียง G เนี่ยสาย3เป็นเสียง G สาย4นี่เป็นเสียง D สาย5เป็นเสียง A แล้วสาย6เป็นเสียง E เหมือนเดิมนะครับแต่เป็นเสียง E ในย่านต่ำนั่นเองเพราะว่าเส้นมันใหญ่เนาะ เส้นใหญ่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ <laughs> ประมาณนี้ คราวนี้พี่จะบอกว่า สำหรับท่านที่ไม่มี tuner เนี่ยทำยังไงนะครับ ให้ทำอย่างนี้ อันนี้คือสาย1เสียง E นะครับ ให้จับตรงนี้เสียง E เหมือนกันนะครับ เป็นสายที่2เนี่ย สายบนขึ้นจากสาย1เนี่ยสายที่2เนี่ยเฟสที่5นะครับให้ดีด เห็นไหม คืออันนี้ให้มันเพี้ยนก่อนนะ นี่คือเสียงมันไม่เหมือนกันถูกไหม ดีดปรับจนกว่าเสียงมันจะเหมือนกันอ่ะกับสายหนึ่งที่เราตั้งไว้แล้วนะ ดีดเลยลองดีดเลยนะครับ ลองจับดูว่าตรงไหม นี่อันนี้คือเสียงเหมือนกันแล้วนะครับ ทุกเส้นทำเหมือนกันเกือบหมดนะครับยกเว้นสาย3นะครับก็คือว่า ไอตัวเส้นที่2เนี่ยให้จับที่เฟส5ใช่ไหม พอขึ้นมาสาย3สาย3นี่เราต้องจับที่โน้ต B เพราะว่าสาย2เป็นโน้ต B ซึ่งโน้ต B มันจะอยู่เฟสที่4นะครับของสาย3มีสาย3เท่านั้นนะครับที่ต้องจับเฟสที่4นะครับ นี่ลองดูเลยนะครับ เนี่ยเหมือนกันเลยเสียงเหมือนกัน ถ้าเสียงเหมือนกันนี่คือได้แล้วนะครับ เสียงเหมือนกันนี่คือได้แล้ว ต่อไปนะครับ เป็นสาย4สาย4ก็กลับมาเฟส5เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ดีดให้มันเหมือนเส้นล่าง ลงมาอีกเส้นหนึ่งนั่นแหละครับนี่คือหลักการของมันเลยนะ นี่เปลี่ยนนิดหน่อย นะครับ สาย5เหมือนกันนะครับ สาย6ก็เช่นกันครับ อันเนี้ยเพี้ยนเลยเห็นไหม ไปกันใหญ่เลยใช่ไหม นี่คือตรงละอันนี้คือพี่เล่นจนชำนาญแล้วพี่ก็เลยพอจะจำเสียงได้แล้วว่า สายอะไรเป็นสายอะไรนะครับ นี่นะครับ ตรงแล้วเราก็ลองมาจับดูว่ามันตรงจริงไหม เห็นไหม นี่คือเสียงที่ตรงกันแล้วนะครับ เมื่อเราตั้งสายได้แล้วเนี่ยลองมาดีดดู แต่คนใหม่ๆคนที่หัดใหม่นี่ตั้งสายก็ยังไม่เป็นดีดก็ยังไม่เป็นนะครับ พี่แนะนำเลยว่าเราจะเช็คเสียงยังไงให้รู้ว่ามันไม่เพี้ยนนะครับ พี่ให้จับคอร์ด G ก่อนเลยนะครับ คอร์ด G เนี่ยจับแบบนี้ แต่มือใหม่นี่พี่ให้จับเส้นเดียวเลย เฟส3นี่สาย1เส้นเดียวเลยโน้ตตัวเดียวเลยหรือจะ2ตัวก็ได้หรือจะ3ตัวแต่ว่าเอาตัวเดียวก่อนเนี่ย ดีดลงมากวาดให้หมดเลย เห็นไหม แล้วก็ประมาณนี้ถ้าเสียงประมาณนี้ได้แล้ว แต่ในความรู้สึกพี่นี่คือมันยังเพี้ยนอยู่นะนิดหน่อยนิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่เอาไว้หัดเล่นก่อนเนี่ยคือถ้าเราไม่มี tuner สำหรับคนที่ไม่มี tuner แต่สำหรับคนที่มี tuner เนี่ย ใช้ tuner พี่แนะนำว่าใช้ tuner ดีกว่านะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะหูเราบางทีเนี่ย มันไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะครับ tuner เนี่ยมันจับการสั่นของสายนะครับมันรู้เลยว่าความตึงความหย่อนเท่าไหร่นะครับ ความถี่ที่มันเข้าไป ในระบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ตัวเนี้ย มันรู้นะครับ ในโทรศัพท์ก็มีนะครับ tuner นะครับตั้งเลยนะครับให้มันตรงนะครับ เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่าง ว่าเมื่อเราตั้งสายบ่อยๆจนชำนาญมันเป็นยังไงนะครับพี่จะหย่อนสายให้หมดเลยเนี่ย พี่หย่อนสายให้หมดเลย นะครับ ก็เวลาสถานการณ์ที่เราไม่มี tuner เนี่ย เห็นไหม เราจะได้เอาวิธีที่พี่บอกนี่ไปใช้นะครับ อันนี้ก็ลองมาตั้งเลยตั้งเป็น root ก่อน เอา root ก็คือเป็นโน้ต E ของสายหนึ่งเลยนะครับก็ นี่พี่จะตั้งเป็นเท่านี้เลยนะครับแต่พี่ก็จำไม่ได้หรอกนะว่าโน้ต E มันเสียงเท่านี้หรือเปล่า ประมาณนี้พี่ก็จะเอาสาย2นี่ตั้งเลย เนี่ยถ้าพี่ลองดีดดูนี่มันจะเพี้ยนนะ เห็นไหม เห็นไหมเพี้ยนเลยเห็นไหม ลองดูนะครับ นี่คือเสร็จของพี่แล้วลองดู เป็นไง เห็นไหม นี่คือพี่ตั้งบ่อยนะครับสถานการณ์ที่มัน ไม่มี tuner เราก็สามารถใช้วิธีนี้ได้แต่สำหรับพี่เนี่ยคือพี่จำได้แล้วว่า เส้นเนี้ย ตรงเท่านี้นะเส้นบนมาเท่าไหร่นะครับในหูพี่พอจะคร่าวๆแต่ถามว่ามันเป๊ะกับ tuner ไหมถ้าเปิด tuner เนี่ยไม่ได้ตรงกันนะแต่ว่ามันใช้ได้นะครับประมาณนี้นะครับ เราน่าจะเคยเห็นอยู่สำหรับใครที่หัดเล่นใหม่ๆแล้วไปดูเพื่อนอ่ะเพื่อนจะชอบทำอย่างนี้สังเกตดูได้เลย มันเป็นการเทียบเสียงกันครับเพราะว่ามันมีวิธีเดียวที่จะทำให้มันตรงได้เร็วขึ้นโดยที่ไม่มี tuner นะครับ ต่อมานะครับเมื่อทุกท่านรู้วิธีการตั้งสายแล้วนะ คราวนี้ก็จะเป็นการเริ่มต้นหัดจับคอร์ดก่อนนะครับ กีตาร์เนี่ย จำเป็นต้องหัดฝึกจับคอร์ดนะครับ คอร์ดเริ่มต้นของเราเนี่ย ควรจะเป็นคอร์ดทุกคอร์ดเลย ที่อยู่ใน คีย์ C D E F G A B C นะครับ แต่ว่าคีย์ของกีตาร์ไม่ได้ท่องเหมือน A B C ถึง Z นะมันเริ่มต้นจาก C ก็คือโน้ต root ของตัวโน้ตบรรดา สายเครื่องดนตรีทั้งหมดเลยนะครับ เริ่มจาก C ไม่ใช่เริ่มจาก A B C อย่างนี้นะ C D E F G แล้วค่อยกลับมา A B C แล้วมันจะมีทั้ง major และ minor นะครับ ให้เราหัดไปเป็นคู่เลยนะครับ ให้เราหัดไปเป็นคู่เลยนะครับคือหัดที่คอร์ด C ก่อนนั่นเองหัดจับคอร์ดเนี่ย จับคอร์ด C คอร์ด A minor คอร์ด D minor คอร์ด F คอร์ด G นะครับหัดจับทุกคอร์ดที่มันเป็นตารางแต่ให้จับคอร์ดที่มันเป็น triad chord ก่อนนะครับก็คือคอร์ดที่เป็น triad chord ทั้งหมดก่อนมีโน้ต3ตัวในคอร์ดนั้นนะครับ ก็คือ C D E F G B C C minor F minor A minor นะครับถ้าเราจับ pattern คอร์ดได้เนี่ย ในคอร์ดเดียวนะครับเช่นนะครับคอร์ด F เราจับคอร์ดทาบได้ อย่างนี้ใช่ไหม คอร์ด G ถ้าเราจับ F ได้ G จับเหมือนกันครับ แค่เลื่อนคนละบาร์แค่นั้นเองเนี่ยเลื่อนมาคนละ fret แค่นั้นเองเนี่ย จับเหมือนกันเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้คือมันแทบจะเหมือนกันหมดแต่ว่ามันอยู่คนละที่แค่นั้นเองนะครับเนี่ย F G A B C นะครับแค่นั้นเลยนะครับสำหรับ มือใหม่นะแต่มือใหม่เนี่ยที่จะเริ่มต้นก่อนก็คือคอร์ด G นะครับ คอร์ด G เนี่ยจับอย่างนี้นะครับ มือใหม่นะ พี่แนะนำเลยว่าเราจับคอร์ด G เนี่ยอย่าไปทำแบบตามเพื่อนเจ้าบ้านที่บอกนะพี่เคยเป็นนะแล้วก็ติดนิสัยมายาวเลยคือจับเส้นเดียว อันนี้คือเราจับเพื่อ test เสียงเฉยๆนะครับแต่ถ้าจะจับให้ถูกเนี่ยจับให้ครบหน่อยนึงนะครับเพื่อที่จะให้มัน ยังไงอ่ะ ให้มันครบวงจรอ่ะให้มันติดนิสัยอ่ะให้มันครบตัวโน้ตอ่ะ โน้ต G B D อ่ะในคอร์ด G แต่ว่าไอท่องตัวโน้ตนี่ถ้าใครถนัดก็ท่องได้นะครับ คอร์ด G มีโน้ตอะไรบ้างคอร์ด C มีโน้ตอะไรบ้างนะครับ แต่อันนั้นคือเดี๋ยวเอาไว้ตอนสเกลดีกว่านะครับเพราะสเกลมันจะบอกทุกอย่างนะครับ อันนี้เราไปหัดจับก่อนนะตารางคอร์ดอะ ไปหัดดูก่อนนะครับ ประมาณนั้นเดี๋ยวพี่จะทำคลิปเกี่ยวกับการดูตารางให้ด้วยนะครับแต่วันนี้คือมาแนะนำสำหรับคนที่เริ่มต้นได้กีตาร์ใหม่ๆแล้วยังไม่ได้หัดเลยนะครับประมาณเนี้ย ให้ทำตามที่พี่บอกก่อนนะครับ คราวนี้ก็มา เมื่อหัดจับคอร์ดได้แล้วครับมาดูที่มือขวาด้วยนะครับ อันนี้คอร์ดนี่ไปฝึกดูนะไปฝึกดูแล้วจับให้คล่องนะครับส่วนมือเนี้ยเราต้องเลือกละ เราจะเอานิ้วหรือเราจะเอา pick นะครับมี2ทางให้เลือกแต่ ถ้าคุณอยากจะก้าวกระโดดไปเลย คุณควรฝึกทั้ง2อย่าง นะครับ อย่างพี่ฝึกมาทั้ง2อย่างเลยนะครับ แต่ พี่ก็ไม่ได้ฝึกใช้เล็บปลอมนะหรือว่าใช้เล็บที่ยาวพี่เอาไว้เกาเฉยๆนะครับ ก็คือวิธีการจับ pick เนี่ย นี่คือ pick นะ แต่ pick ของพี่มันเป็นรูปหัวใจ เห็นไหม คือว่า pick เนี่ย ให้อยู่อย่างนี้แล้วมืออยู่อย่างนี้ เห็นปะเหมือนเราจีบเห็นไหม เนี่ย เข้ามาอย่างนี้ เนี่ยมันก็เหมือนให้มันเป็นปลายนิ้วแหละแต่ว่าถ้าเราใช้ปลายนิ้วเลยเนี่ยบางทีเสียงมันโดนเนื้อไง มันจะทำให้เสียงไม่ชัดไง ให้เราใช้ pick เนี่ย จับเนี้ยแล้วก็ปลาย pick เนี่ยนะตวัด แต่ pick มาตรฐานของเขาหัวมันจะโค้งหน่อยหนึ่งนะของพี่เดี๋ยวไม่ชอบนะ เลยเอาแหลมๆแบบเนี้ย เอาแหลมๆแบบนี้ มันดูเสียงมันชัดดีอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็จับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตวัด วิธีการดีด ก็คือ ฝึกคอร์ดไปก่อนนะครับ ฝึกใหม่ๆปัญหาของมือใหม่ที่หัดเล่นกีตาร์นะครับเมื่อจับคอร์ดได้สัก 2-3 คอร์ดแล้วเนี่ย ตียังไม่ค่อยได้หรอกมันจะหลุดมือหลุดไปอย่างนี้เลยเนี่ยหลุดเป้งไปอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือว่า พี่จะบอกว่ามัน pick มันจะชอบหลุดมือเราหัดจับเนี่ยไม่ต้องไปจับแน่นมากแล้วก็ไม่ต้องจับหลวมมากนะครับจับให้มันพอดีพอที่มันจะเนี่ยล็อกแรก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 ได้นะครับมันจะไม่ฝืนมากถ้าเราจับแน่นเลยเนี่ย มันฝืนครับ เห็นไหมเวลาดีดมันจะไม่ไพเราะมันจะดังเกิน แล้วมันก็ขัดขัดเขินเขินยังไงไม่รู้เนี่ยเห็นไหม ให้มัน เนี่ยประมาณนี้ตอกแรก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 ประมาณนี้นะครับ เวลาดีดประมาณนี้ คราวนี้ต่อมานะครับ เมื่อคุณจับรู้วิธีจับ pick แล้วที่พี่บอกไปนะครับ วิธีการดีดใหม่ๆนะครับ ขึ้น2ลง2อะไรอย่างนั้นนะที่เพื่อนเขาบอกมันใช่นะครับแต่บางทีเนี่ย พี่จะทำให้ดูว่าขึ้น2ลง2เลยมันเป็นยังไงนะครับ มันไม่น่าฟังขนาดไหนนะครับอย่างเงี้ย เนี่ยมันดูทื่อไหม มันดูเป็นหุ่นยนต์นะครับมันไม่เหมือนคนนะครับ ถ้าวิธีการคือเราจับได้สัก4คอร์ดแล้วใช่ไหมทำงี้นะครับ เห็นไหมแล้วก็เวลาดีดเนี่ยไม่ใช่ขึ้น2ทื่อๆลงขึ้น2ทื่อๆลง2ทื่อๆอย่างเงี้ยไม่เอานะครับ เราต้องมีจังหวะที่ส่งด้วยนะครับเหมือนกลองอ่ะ จังหวะที่ส่งนะครับ ก็กีตาร์ก็มีจังหวะส่งเหมือนกันนะครับทุกจังหวะทุกเครื่องดนตรีนะครับก็คือประมาณนี้ ดึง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 ไปอย่างนี้นะครับเราท่องให้ติดปากแล้วเราก็เอาไปทำกับมือเราเนี่ย นะครับแล้วมันก็จะได้คราวนี้พอคอร์ดเนี่ย พี่แนะนำว่าให้มีตารางไว้ดูสักแผ่นหนึ่งก็ยังดีนะครับเพื่อที่ให้เรามาจำก่อนว่าคอร์ด C จับไงว่าคอร์ด A minor คอร์ด D minor ให้อันนั้นให้การบ้านไปศึกษาเอานะครับ เพราะว่าพี่ไม่ได้มีสื่อเนี่ยพี่ไม่ได้มีสื่อมาพี่แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับให้เอาตรงเนี้ยไปฝึกนะครับ มันจะเป็นวิธีที่ดีมากๆเลยนะครับ เมื่อพัฒนาตัวเองได้แล้วเรื่องโซโล่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเรื่องโซโล่ที่เขาโซโล่กันลงคลิปนะครับ อะไรพวกเนี้ยอันนี้เอาไว้ก่อนนะครับจับคอร์ดให้ได้ก่อนนะครับ จับคอร์ดให้ได้นะทั้งหมดเลย C D F G B C แล้วก็ minor นะครับ เนี่ย C D E F G A B C นะครับ เนี่ย จับข้างนอกด้วยนะครับ คอร์ด A นะครับคอร์ด B นะครับ คอร์ด C อย่างนี้นะครับ C minor นะครับ A minor D minor G minor F minor C minor ไอ้พวก sharp พวกแฟลตอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรารู้เองนะครับเพราะว่ามันจับเหมือนกันแค่มันอยู่คนละช่อง sharp กับแฟลตนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็มาแนะนำสำหรับมือใหม่นะ เอาไว้เป็นการบ้านแล้วไปฝึกกันแล้วคลิปต่อไปพี่ก็จะมาสอนเป็นทีละ step ไปเรื่อยๆนะครับส่วนคนที่เรียนสเกลแล้วก็เดี๋ยวพี่ก็ลงต่อไปให้นะครับเดี๋ยวพี่จะทำไว้หัวคลิปว่า พี่สอนต่อจากคลิปไหนนะครับ ส่วนเรื่องของสเกลอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับวันนี้มือใหม่ขอเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้เล่นเป็นเร็วๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาในการฝึกของเรานะครับอย่างน้อยถ้าไม่มีเวลาเลยจริงๆก็เรียนทฤษฎีกีตาร์สัก วันละ 20-30 นาทีก็ได้นะครับขอเวลาสัก1ชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วก็ปฏิบัติอีกครึ่งชั่วโมงนะครับสม่ำเสมอทุกวันนะไม่ใช่ว่าอาทิตย์หนึ่งมาล่อครั้งหนึ่งนี่ไม่ได้ ไม่ต้องทำดีกว่าเพราะว่ามันจะไม่ได้อยู่ดีเป็น10 ปีก็ไม่ได้ครับเพราะว่า มันไม่สม่ำเสมอครับเหมือนปลูกต้นไม้นะครับ คุณรดน้ำวันเดียวแล้วอีกเดือนหนึ่งคุณค่อยกลับมารดมันตายแล้วนะครับประมาณนั้นอ่ะก็เหมือนกับ หัวคุณอ่ะคุณเรียนไว้วันเนี้ย อีก3 วันคุณค่อยกลับมาเนี่ยมันคุณลืมหมดแล้ว นะครับประมาณนั้นนะครับผมอันนี้ขอแนะนำไว้เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าไว้เจอกันครับสวัสดีครับ